ครับมื้อนี้มาเจอกับเมนูสุกี้แห้งครับ เราจะเฮ็ดเอาเนื้อเป็ดเฮ็ดครับเพิ่มความเผ็ดซ้อนด้วยพริกกระเทียมอีก ครับเป็ดกำลังคั่วแห้งๆอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนกันเฮ็ดเลยครับ กล่องแป๊บ เป็ดบดเอามาคั่วให้มันสุกก่อนครับอันแรก สุกแบบไม่ไหม้ครับมันสิบ่ค่อยมีกลิ่นครับ ถ้าเฮ็ดสุกให้มันกรอบมันสิมีกลิ่น ต่อไปครับ เติมน้ำมันลงไปครับ ใส่ไข่2ฟองพอครับ ไข่มันสุกก่อนครับ หัวเป็ดกระทะแล้วอยากติดจักหน่อย นะครับสุกี้เป็ด เคยเห็นแต่สุกี้หมูครับใส่กุ้งใส่หมู แล้วเพิ่มความร้อนแรงคือเอา หัวพริก เอากันครับที่นี้ ผักเขาสิมีแต่คะน้าครับแล้วก็มีต้นหอมแค่นี้ครับ ผมมีผักบุ้งผักกาดขาวเลย ใส่ผักที่มีลงไปครับแล้วผมใส่คะน้า ที่แห้งแบบมั่วๆอีกแล้วครับ ตำไหม ตำเลย เดี๋ยวให้กึกตำหุ่งสู้กินพร้อมครับมื้อนี้ สุกี้แห้งกับตำหุ่งเลย หายัง นะครับ เป็นไปเจอกันโดนกับแม่ครัว พี่กึก นี่ฝานบักหุ่งมาแล้ว เฮ็ดตำบักหุ่งเฮิมทุกมื้อนี้ ตำบักหุ่งเฮิมสู่กิน ผมก็จะผัดสุกี้แห้ง จะประกอบน้ำล่ะ มะเขือเทศก็มีหน่วยสองหน่วย ใส่วุ้นเส้นที่เตรียมไว้ลงไปครับผมใส่วุ้นเส้นถุงหนึ่งครับ ตัดครึ่งนะครับมันจั่งกินง่ายจั่งบ่เป็นเส้นยาว ธรรมดากับผักบุ้ง กาดขาว ขึ้นฉ่ายลงไปครับสิหอม ถ้าเราบ่มีเราก็ผักหยังก็ได้ คะน้าครับแฮ่งกรอบแฮ่งหวานดี แล้วสุกี้แห้ง ต้องมีน้ำจิ้มสุกี้ใส่ลงไปครับพอดีได้น้ำจิ้มสุกี้มาขึ้น ลงไปแบบ สะใจเลยครับบ่ต้องแพง กินเนื้อย่างน้ำจิ้มสุกี้แถวบ้าน ให้ดูแฉะๆก่อน นี่ครับ ให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสุกี้ ถ้าน้ำจิ้มมันแซ่บอยู่แล้วนี่เราบ่ต้องเพิ่มรสอิหยังเลยครับ แค่ผัดน้ำจิ้มกับเครื่องให้เข้ากันแค่นี้ คือเป็นอันเสร็จ ถ้าบ่แซ่บเราก็เติมรสชูรสรสดี ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสลงไปได้ครับ แค่นี้ก็หอมมากๆแล้ว ถ้าผมผัดไฟอ่อนๆครับจะได้ถ่ายรูปไปนำได้ บ่ฟ้าว เส้นจะได้สุกทั่วกัน พอเราคั่วเป็ดให้มันสุกแล้ว หอมครับ หอมน้ำจิ้ม ผัดให้เส้นมันสุกครับอันนี้ พี่ขึ้นมา เออ โอเค นี่คือตำบักหุ่งไปนำครับ ใส่หยังแหน่แล้ว ใส่บักกอก แม่ครัวคือครับบ่ได้มาโดน ตำบักหุ่งเพิ่มสู่กินมื้อนี้ โอ้แซ่บปลาแดกแซ่บพร้อม แดกแซ่บนัวด้วยเนี่ย ตำบักหุ่งผิดฝีมือพี่กืกครับ แซ่บบ่ เอาเบิ่งมีข้าวปุ้นอยู่กินกับข้าวปุ้น เอาเบิ่งชิมสุกี้ต่อครับ ให้ลูกสาวใจแล้ว ครับผัดจนเส้นมันสุกแล้ว เป็นสุกแล้วชิมเบิ่งครับ รสชาติยังบ่ลงโตครับ เติมได้ครับ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อย น้ำกลมกล่อมขึ้นอีกกับน้ำตาลนิดหน่อยครับ ใส่มันนัวผงชูรส แล้วก็รสดีครับ แค่นี้จบ อย่าลืมเพิ่มความหอมด้วยซอสปรุงรสนิดนึงครับ เรียบร้อยปิดแก๊ส หอมกลิ่นไหม้กระทะแล้วครับสุดยอด สุกี้แบบผัดแห้งๆสุกี้เป็ด ใส่เนื้อเป็ด มันจะเปรี้ยวจากน้ำจิ้มสุกี้นะครับหอม ยอดมาก เดี๋ยวชิมตำบักหุ่งพี่กืกก่อน กินส้มตำก่อนเด้อ แซ่บบ่ ผ่านบ่ครับบ่ได้มาตำสู่กันกินโดนแล้ว แฟนคลับไผถามหาก็เห็นเด้อครับพี่กืก ผ่าน จิตจัด เยี่ยมมาก แซ่บครับ ลืมตัวนี้ ครับ ใส่ต้นหอมลงไปอีกก็ได้นะครับ ว่ามีอยู่หอมลืมข้าว มีต้นหอมนำแซ่บ แต่ผมใส่หัวลงไปแล้วล่ะ หัวต้นหอม ครับ ผักชีนำ สิหอมขึ้นอีก อันนี้ขึ้นฉ่ายก็เอามาผัดใส่ก็ได้ครับ เตรียมน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มนำ ได้เบิ่งน้ำจิ้ม อร่อยอร่อย ปรุงน้ำจิ้มไปนำ จิ้มเราสามารถปรุงเพิ่มได้ครับ ถ้ามันบ่แซ่บ หมด หมด นี่ครับ ต้นหอมผักชีลง ชิมเบิ่งก่อนก็ได้ครับ จิ้มตลาด บ่รู้รสชาติมันจะเป็นจั่งใด แซ่บแล้ว เปรี้ยวหวานมันเค็มครบ ลงเพิ่มหยัง คันมักส้มกว่านี้ก็เอาบักนาวบีบลงอีกครับ ผมว่าพอดีแล้ว เรียบร้อยครับ จิ้มสุกี้ ตลาดมาเอง ก็แซ่บมาก เดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับ หาส้อมก่อนมาที่นี่ ครับ หน้าตา จักหน่อย ผักหอมเข้าไปจักหน่อย เนื้อเป็ดนำครับ หาเนื้อเป็ดนำ จิ้มสุกี้แห้ง ใส่เนื้อเป็ด ใส่ผักคะน้าครับ แต่เคยกินนะครับ ครั้งแรกคือกัน สิเป็นจั่งใด ตรงๆ จักหน่อยนะครับ ลวกลิ้น โอ้ แซ่บมาก เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ เจอกันตอนกิน